สวัสดีครับ City Bike Shop นะครับ วันนี้พามาชม Dahon BoardWalk ดี สิบ นะครับ เป็นล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะ ล็อตนี้เนี่ยนะครับมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับนะ อีก สาม สีนะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้ในท้ายคลิปวิดีโอนะครับ คันนี้เนี่ยจะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีเหลือบๆนะ ต้องบอกเลยว่าล็อตที่แล้วเนี่ยสีนี้เนี่ยครับขายดีมากนะครับ ถึงขั้นแย่งชิงกันเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตัวจริงเนี่ยนะครับหล่อกว่าในคลิปโอ้โหหลายเท่าเลยนะครับ ในคลิปเนี่ยว่าหล่อแล้วนะครับ ตัวจริงหล่อมากๆเลยนะครับ แล้วก็ Dahon ดี สิบ นะครับ ก็จะมีความพิเศษเฉพาะตัวของเขาอยู่ด้วยนะครับ ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะได้ยินว่า Dahon BoardWalk นะครับเป็น ดี เซเว่น นะครับหรือว่า ดี แปด ดี แปด นะครับนะทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น standard เนี่ยนะครับก็จะมีสเปคนะครับที่ต่ำกว่าในส่วนในตัวของ ดี สิบ เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มสเปคเข้ามาให้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะขาย Dahon BoardWalk ดี เซเว่น เนี่ยนะครับหรือ ดี แปด เนี่ยลากมานานนะครับแล้วก็ ดี แปด เพิ่งมาปรับโฉมนะครับในส่วนของ ดี สิบ นะครับจะมีอัปเกรดเข้ามาหลายจุดเลยนะครับที่แตกต่างกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นเฟรม chromoly นะครับแต่ว่าตะเกียบเนี่ยนะครับจะเป็นตะเกียบอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนของ ดี แปด เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตะเกียบเหล็กนะครับแล้วก็ชุดขับนะครับคำว่า สิบ เนี่ยก็มาจากคำว่า สิบ speed นั่นเองครับเป็นชุดขับของ Dahon เลยนะครับนะให้มาเป็น สิบ speed นะครับแล้วก็เป็นเฟืองเนี่ยสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองทั่วไปเลยนะครับนะโหต้องบอกว่าชุดขับของ Dahon เนี่ยเขาออกแบบมาดีมากนะครับแล้วก็แม่นเป๊ะมากเลยนะครับใครที่บอกว่าชุดขับ Dahon เนี่ยนะครับจะแพ้ค่ายอื่นหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าแม่นมากๆนะครับในส่วนของชุดจานครับเขาให้ขาจานเป็นสไตล์วินเทจมาเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า Dahon ทำขาจานตัวนี้หล่อมากครับนะไม่เคยมีปรากฏในรุ่นไหนมาก่อนนะครับแล้วก็บางใบจานเนี่ยทำเป็นคล้ายๆสไตล์ลายไม้นะครับต้องบอกว่าถ้ามองไกลๆนึกว่าเอาไม้แผ่นไม้จริงๆมาทำแต่มองใกล้ๆเนี่ยเป็นชิ้นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทำลวดลายนะครับกราฟิกขึ้นมานะครับเลียนแบบลายไม้นะอีกหนึ่งจุดครับก็จะเป็นในส่วนของปลอกแฮนด์นะครับให้มาเป็นปลอกแฮนด์หนังแท้เลยนะครับในส่วนของเบาะครับไม่ใช่หนังครับนะแต่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแต่ว่าให้อารมณ์แบบ feel คล้ายหนังเลยทำสีย้อมสีมาสวยมากครับแล้วก็ปักหมุดมาด้วย สอง หมุดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ Dahon BoardWalk ดี สิบ เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับแล้วระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับจะเลือกอะไรดีนะครับระหว่าง ดี สิบ กับ ดี แปด นะครับจริงๆเลือกง่ายนะครับถ้าคุณไม่ได้ต้องการอะไรกับจักรยานมากมายนะครับคุณก็เลือก ดี แปด นะครับเพื่อเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับในส่วนของ ดี สิบ นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คุ้มค่านะครับกับสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาให้เนี่ยถ้าคุณจะต้องไปอัปเกรดเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าใช้งบประมาณทุ่มๆเลยนะครับนะถ้าเอา ดี แปด แล้วไปอัพเป็น ดี สิบ แบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับก็สีจะพิเศษนะครับในส่วนของ ดี สิบ สีจะเป็นสีที่พิเศษมากๆเลยนะครับในส่วนของราคา BoardWalk ดี สิบ นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคใครอยากได้จักรยานหล่อๆนะครับเฟรมดีไซน์ยอดนิยมนะครับดีไซน์ยาวนานมีชื่อเสียงมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็มาเล่น Dahon BoardWalk ดี สิบ ได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน City Bike Shop จัดให้ครับ